สวัสดีค่ะ รถบ้านราคาถูกมาอีกแล้วค่ะกับ Ford Ranger 2.2 WILDTRACK A/T ปี 2014 นะคะ รถมือเดียวป้ายแดงตัวถังสวยสีแดงเดิมทั้งคันเลยค่ะ WILDTRAK แท้ ไมล์แท้คู่มือครบ เกียร์ออโต้ภายในเหมือนใหม่เลยค่ะ ติดตั้งฝาท้ายแบบยกไฟฟ้า เครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ค่ะ ภายในเบาะหนังสีดำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกระจกไฟฟ้าทั้งคัน เลขไมล์เพียง 130,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ กับราคาพิเศษเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆไปที่ 72 งวดกันเลยทีเดียวนะคะ รถดีๆ เลขไมล์เพียงเท่านี้นะคะ กับราคาพิเศษแบบนี้หาได้ยากมากเลยนะคะ สนใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกับรายละเอียดที่เบอร์โทร 084-8361948 ค่ะ รถจอดอยู่ที่ กาญจนาภิเษกนะคะ ท่านไหนที่สนใจแวะมาดูได้เลยนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง YouTube รถบ้านราคาถูกด้วยนะคะ